กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีเพื่อนสุขทุกคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ่อกับบ่าวต่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาก่อเฮือนซอยแม่น้องอาเนยพี่น้องหลังจากเข้ามาแต่บ้านหลังสีเขียวพี่น้องเขาไปซอยงานบุญเพิ่น แต่ก็มา ก่ออันนี้ซอยสร้างพี่น้องก่ออิฐซอยสร้าง
แม่น
ซอยสร้างพี่น้องเอ้ยตากล้องเฮากับบ่แม่นไผคนอื่นคนไกลดอกพี่น้องแม่น้องอาเนยคือเอาพี่น้องเอ้ย
ตากล้องแม่น้องอาเนยเด้อเพียงเด้อ ทั้งงานทั้งแบกน้องอาเนยพร้อมนี่นอนคาบานี่
อืม
ไปปงไว้ก็หาย
ปงบ่ได้น้องอาเนยกะ
อันนี้ไม่สบาย
แม่น
เปลี่ยนอากาศบ่อย รับประท่านเป็นผักเป็นวัด
ก่ออิฐอันนี้ต้องเฮาต้องก่อช้าๆพี่น้องคันก่อไวบ่ได้
อืม แม่นแม่น
คันเฮาก่อไวเลยมันสิ
เดี๋ยวดุ้งไปแล้วแกง
มันก็เลยก่อช้าๆตัวนี้ก็พังเล็กพังเล็กเมียนเพิ่นสิใส่ประตูเหล็กพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาเหล็กมาเฮ็ดประตู เลยพังเล็กพังเล็กฟ้าไว้เพิ่น ก่อจากการคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้เมื่อกลับเมื่อบ้าน กินทานบ้านเกิดคือเก่าพี่น้องเอ้ย เลยว่ามีถือโอกาสเวลานี่ก็ซอยเพิ่นเลย
ซอยกันบ่
แม่นแม่นแม่นร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย ไปให้มันแล้วไวกว่าแหละ
อยากให้แล้วไวๆบ่
แม่น เฮ็ดไปตามงบประมาณคือว่าเพิ่นว่า
จะให้แล้วไว้ว่ามันจะแนวมุ้งยังบ่มีก็ก่อทั้งหลุมแล้วก่อน
ซอยกันนี่แหละเฮากะ
<laughs> เลย
ได้ทำได้ก็ว่าไปแหละ
เดี๋ยวเท่าไรก็เอาเนาะ แบบอิฐอิฐปูนยังมีอยู่เนาะก็เลยก่อไปแนวบ่มีเฮาก็บ่เฮ็ด
คลิปก่อนเฮาก็รีวิวเพื่อนเพิ่นให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ประต่างประตูก็ยังบ่ได้ได้ครบพี่น้องเอ้ย
แม่นเลย
โอ้มัน
<laughs>
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้รีวิวเพื่อนแม่น้องอาเนยให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเฮาก็รีวิวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อที่อยากเบิ่งเฮือนแม่น้องอาเนยเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ
แม่น
ที่อยากเบิ่งอยากชมเฮือนแม่น้องอาเนยก็คือ
อยากเบิ่งเพิ่นว่า เป็นอะไรแน่แล้ว
แม่น
เพิ่นขอมาแต่หลายมื้อพุ่นแหละอยู่ในคอมเมนต์ของเฮาแต่ว่าเฮาก็ยัง ติดเวียกติดงานหลายพี่น้องเอ้ย เลยยังบ่ทันได้
เลย
รีวิวให้เพิ่นเบิ่ง จะได้ก็ขอโทษขออภัยหั่นแหละ มื้อนี้ก็ถือมีมีโอกาสเวลาแล้วเฮาก็มารีวิวให้เบิ่งเลยแล้วเฮาก็เฮ็ดซอยเพิ่นพร้อม
โดย <laughs>
<laughs> เฮ็ดซอยเพิ่นพร้อมพี่น้องเอ้ย
รีวิวซื้อบ่ได้ได้เนาะต้องซอยได้
แม่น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  เฮาก็แบบนี้แหละ ก็เฮ็ดหยัง ทำทำที่ว่าพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดซอยกันไปนี่แหละ
แม่น
ตัวใดเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เก็บขากูเด้อ
เรียกงานตัวใดที่ว่าเขาเห็นได้เขาก็เฮ็ดเรื่อยๆ
มามาเอามากระทันหามากระทันไปกิน
อ๋อยายมาหามากระทัน
มีใหญ่เพิ่นมาขอมากระทานไปกิน
เอารถ เขาสวย สิเฮาเพิ่นยังลูก
ว่าสิกลับไปหาทีมงานแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็เลยได้ซอยเพิ่น
ทีมงานเจ้าบ่าวต่ายเขายังบ่มาอยู่ว่าเลยเนาะ
แม่นแม่นทั้งพุ่นมันก็ห้องแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เห็น <laughs> บ่เห็น ทีมงานไปขาดไปคนหนึ่งเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นก็คล้องเลยคือว่าได้ขนาดบ่าวต่ายที่เพิ่นอยู่พี่บ่าวต่ายเมื่อบ้านก็ยัง ที่เพิ่นก็ยังคล้องเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
มาพี่ลูกมา
เขาก็ยังคล้องเมื่อได้บ่าวต่ายสิมาพี่น้องเอ้ย
มาพี่ก่อน
ซ้อมทางอยู่ได้แต่ละมื้อเสียงรถคือรถก็มันซ้อมแล้วนะ
เอาเงินมันอยู่ใส่ถูก ที่ทำมีเพิ่มอีกบ่
อยู่เทิงเฮือน
ช้าถูกเลยลงเฮือนลงชาน
นี่น้องไอคิวเพิ่นลูกเพิ่นให้เพิ่นก็เลยบ่ได้ลงมา
อืม
พออีเน่ไปทางพออีเน่ไปทาง
พูนพอเนยกับพูน อาดอาดเลยกับลุง
ไปไปไม่ต้อง
โอ้บล็อกเนี่ยเคาะง่ายเนาะบ่ตายเนาะ
อันนี้จะนอนในบ่าบ่อีกแล้ว
อ่า
นี่เขาก็สิขอเอาไปสิรถพี่น้อง
นอน เออ
ไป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 มา
นี่
สัมพอแล้วเขาจะบ่ทนทานทออีแดงเนาะ
แม่นถ้าอีแดงมันสิแหน่นกว่ากันนี่เด้
อืม
แล้วเวลาเขาก่อไปมันก็สิดูน้ำไว้เขาก่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเขาบ่แช่น้ำนี่แห้งแข็งไว
แม่นแม่น
เขาก่อเสร็จปุ๊บคือสิแข็งปั๊บเลย แข็งเนาะแม่นแม่น เริ่มอีกก่อนก้อนนะ คันคันอิฐอันนี้มันเฮาสิก่อหลายไปบ่ได้ต้องเฮาก่อเทื่อละสามแถวสี่แถว
โดย
เฮาก่อหลายแถวน่ะมันสิคือมันมันมันสิอยากเอดไปทุกที่นะมันสิบ่ตรงเวลามันแข็งน่ะ
โดย
ว่ามันหนักเกินเลยน้ำหนักมันหลาย
เขาสวยพาเห่าเขามาเอามากระทัน
<laughs>
<laughs> ถ้ามาเขตถิ่นแถวนี้บ่ได้ดอก
แม่นเลยพี่น้องเอ้ย มีหมาอยู่ด้วยเพื่อนกับแบบว่าอุ่นใจไปอีกแบบ
แม่น
พอเวลาเฮารับเฮานอนกับคันว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามามันสิเห่า
แขกคนมาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แปลกหน้าแปลกตาแม่นเห่าพี่น้องเอ้ยแบบเพิ่นบ่เคยเห็น อืม
น้องอเนยก็รับปุ๋ยคาบ่าแน่เลยพี่น้องเอ้ย
รับปุ๋ยเลย
พังเล็กใส่ให้สั่งเพิ่นก่อน
มาตายหิวข้าวขึ้นไปกินเด้อ
บ่บ่ อิ่มกินวางได้
ต้มไข่นะทุกอย่าง
หาพาเบอร์
อ๋อเพิ่นจะเอาให้มันสุดน่ะบ่
นี่ อ่ะไปดิ
ตัก
จะฉากเลยเลยเด้อ ฉากซอย
<laughs> กับใจบ่าวต่ายเด้อที่ซอยน้องอาเนย ถ้าเพิ่นบ่มาก่อซอยก็บ่คืนฮอดนี่ดอกมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นก็เฮ็ดคนเดียวพี่น้องเอ้ยเฮาก็
แม่น
พอดีว่าว่างเวียกเฮาก็เลยอยากเฮ็ดให้เพิ่นนำ ว่าแหละซอยก็ได้ก็ซอยกันไปเรื่อยๆเฮาก็
แม่น
เห็นเห็นคนอื่นเฮ็ดหยังเฮาก็สิยืนเบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นไปบ่ได้คันแม่นคันแม่นบ่าวต่ายเห็นคนอื่นเฮ็ดเลยคันว่าบ่ได้บ่ได้มีเวียกนี่คือยืนยืนเบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เลย
บ่ว่ามีหยังงานหนักงานเบาคือกัน ขนาดลากถ้วยลากชามเฮาก็ยังเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
แม่นเวียกผู้หญิงมันก็เป็น
คันแม่ว่าคันคัน เฮาบ่ได้อันเฮ็ดเวียกหยังนี่เฮายืนเบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่เห็นเฮ็ดแล้วคือเฮาเฮ็ดซอยโลด
นำเฮ็ดได้เฮ็ดไปแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่นเฮาสิบ่เลือกเด้
แม่น
เฮ็ดได้เบิดทุกสถานการณ์ <laughs> ฝีมือก็ก็บ่ยังงามปานใดก็ตามนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ก็งามสำเร็จแล้วเนาะพี่น้อง แม่น้องเอาเนยกะติบ่เป็นดอกของคนก็บ่จักหยัง <laughs> คันแนมบังเอิญมันเอ็นมันอ่านน่ะก็ฮู้อยู่ดอก
โอ้มันขดแห้งหลายกับบ่ได้เป็นแหล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
เราก็ต้องให้มันตรงๆคือว่าแหละ เฮ็ดก็ต้องให้มาตรฐานเลยว่า จบงามแน่แหละเนาะพี่น้อง
บ่อยๆเลย
แม่น เก็บความละเอียดเลยล่ะพี่น้อง
มันเป็นกระตุกกระติพี่น้องเอ้ยเวลาเวลาเขาสาบเขายังมันจะสีบ่นั่น
แมน
เวลาเขาสาบเขายังมันจะสีบ่เป็นกระตุกกระติหลาย
อ๋อ ต้องขูดออกเนาะ
แม่นแม่นแม่น เราต้องเก็บให้ละเอียด ถ้าสั่นเวลาเขาสาบมันสิเป็นกระตุกกระติแล้วเขาสาบมันสิขี้ละ
ยังตักปูนบ่น่ะ ปูนบ่หล่นลงเออปูนน่ะเนาะ
ปูนแข็ง
อืม บ่ตายเอ้า
พี่น้องคลิปนี้ก็สมาฝากไว้เลยเนาะพี่น้องบ่าวต่ายสิได้เล่าไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
สบายดีป่ะลุง
โดย